มาเรามาเริ่ม unpack กระเป๋าของเรากันเลย เริ่มค่ะ อย่างแรกเลยที่หยิบขึ้นมาได้ก็คือ เครื่องทำผมค่ะ
เราจะมา unpack ที่หนีบผมด้วยนะคะ อันนี้ของ
MOD Mods Hair ของญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ก็คือมันจะเป็นแบบแกนเล็กมากๆนะ ได้ทั้งหนีบ อ่ะหนีบ คือพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ เพราะว่าเพิ่ง landing นึกก็มาถึงที่พักเลย และกำลังจะอาบน้ำก็เลยอยากจะ unpack ให้ดูกันก่อนนิดนึงนะ ได้ทั้งหนีบ แล้วก็พอดันตรงนี้ขึ้นแล้วเราก็ม้วนได้ด้วย อันนี้ก็คือจะเป็นแกนเล็ก อีกอันนึงก็จะเป็นแกนใหญ่ อันนี้เคยใช้แบบสอนม้วนผมไปแล้วด้วยนะคะ ก็เป็นของ v o d a n a นะคะ แกน 40 อันนี้คือสุดปังดีมาก ผมก็คือจะเป็นลอนคลายๆ สวยแบบ เฮ้ย ม้วนผมมาจริงปะเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย คือจะไม่เป็น Lord of the Ring นะคะ คือดีมาก อ่ะ มีคนสนใจ มีคนหันมาแล้วหนึ่ง ขายได้แล้วหนึ่ง แล้วคืออันนี้ของเกาหลีเธอ
เอาหรอ
ใช่ เผื่อซื้อที่นี่ถูกกว่า จากที่ม้วนผมต่อมาเป็นที่รองเท้าเลยค่ะ รองเท้าก็ซาร่านะคะ เป็นบูท
ก็คือช่วงที่เตยมาอากาศมันไม่ค่อยหนาวมากนะ แต่มันก็อากาศเย็นๆ ก็เลยใส่เอาบูทมานะคะ เป็นบูทยาวขนาดนี้
ชื่อดึง ซื้อตอนเซลล์นะซาร่าจำไม่ได้แล้วราคาเท่าไหร่ซื้อมานานแล้วนะคะ รองเท้าอีกหนึ่งคู่นะคะ ก็เป็นบูทเหมือนกันแต่เป็นบูทข้อสั้น คนนึงจะต้องใส่บูทสักกี่คู่อะเวลามาเที่ยว ข้อสั้นแล้วนะ อันนี้ข้อยาวทุกคน อันนี้ของ Acne Studio นะคะ อันนี้ก็น่ารักดี เป็นบูทแบบใส่ลำลองชิลๆนะ ใส่ที่ไทยมันก็จะมีความร้อนหน่อยเพราะว่าเขาเป็นหนังอะนะ ก็เลยใส่ที่นี่น่าจะเหมาะสมนะคะ อันนี้ผู้จัดการซื้อให้อะไม่รู้ราคาไม่รู้อะไรเลย มีอีกคู่หนึ่งเดี๋ยวไปหยิบก่อนทาดา Nike Dunk Vintage นะคะ ตัวนี้ก็คือน่ารักมาก ใส่สบาย ก็คือใส่สบายในที่นี้ของเตยก็คือถอดเข้าถอดออกแบบไม่ต้องแกะเชือกอะก็คือแบบสวมได้เลยนะคะ แล้วเขาก็ง่ายๆดีอะแต่งตัวง่ายด้วยนะคะ เตยชอบรุ่นนี้มากๆนะ ต่อค่ะ กระเป๋าที่เราพกมาทริปนี้บ้างนะคะ ก็จะมี Prada ใบนี้นะคะ มันก็จะเล็กแล้วก็เตยว่ามันใส่ง่ายแบบใช้ง่ายใช้ได้กับหลายๆลุคนะคะ อีกใบหนึ่งเป็นของ Loewe นะคะ ใบนี้ อันนี้ก็น่ารักดีก็คือเลือกที่สีต่างกันเพราะว่า
การแต่งตัวอย่างเงี้ยบางทีเราแบบไปในโทนแบบ earth tone อะไรเงี้ยเราก็จะใช้เป็น feel นี้ ถ้าเกิดแบบแต่งแบบดำๆขาวๆก็จะใช้ใบนี้นะคะ
ต่อมาที่ชุดนอนค่ะ อันนี้ของ Happy Sunday นะคะ ของพี่ไอซ์ ไอซ์พาดี ชีน่ารักมาก เป็นแบบ Mermaid นะคะ Little Mermaid คือชอบมากอยู่แล้วนะ Ariel แล้วก็ใส่สบายมาก คือทักไปบอกพี่ไอซ์เลยว่าแบบ
ชุดนอนคือใส่สบายมากผ้ามันเย็นแต่ไม่ได้แบบเย็นจนทำให้เรารู้สึกแบบหนาวเจี๊ยบกับชุดนอนของเรานะคะ คือดีมากปังมาก
ชุดนอนอีกหนึ่งชุดค่ะ ทริปนี้ 6 วันนะชุดนอนมา 2 ชุด อันนี้ก็จะเป็นเสื้อนะคะ เป็นชุดนอนเหมือนกัน อันนี้ของ Disney Resort เลยของโตเกียวนะคะ ผ้าดีมาก ไม่แน่ใจว่าแบบยังมีขายอยู่หรือเปล่านะคะ รุ่นนี้ แล้วก็กางเกง เป็นกางเกง4ส่วนของ Nike นะคะ ชิวๆแล้วก็นี่เครื่องสำอางนะคะ ซึ่งเคยเปิดกระเป๋าไปแล้วใช้ไปแล้วให้ดูนะคะ ในคลิปก่อนนะ Everyday Makeup ก็คือยังเป็นใบเดิมอยู่ ต่อค่ะมาที่คาร์ดิแกนกันบ้างนะคะ คาร์ดิแกนที่เตยเอามาก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นผ้าวูนะ ซึ่งเตยว่าอากาศประมาณนี้ก็ใส่จะได้ง่ายๆ ชิลๆแบบไม่หนาวเกินไป แล้วก็ไม่อุ่นเกินไปนะคะ ก็จะเป็นเสื้อคลุมสีแดงตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คืออุ่นแล้วก็ใส่สบาย แล้วตอนอยู่บนเครื่องบินก็แบบกำลังดีไม่ทำให้ร้อนเกินไปนะคะ กันหนาวได้แบบดีมากๆเลย แล้วแต่รู้สึกว่าอย่างเงี้ยพอเป็นคาร์ดิแกนแบบเนี้ยเป็นสีแบบนี้คือมันคุม คืออย่างนี้ก็ได้ก็แบบพาดคอก็ได้นะคะ ถ้าเกิดร้อนก็แบบพาดถอดพาดคลุมไหล่อย่างเงี้ยก็แบบก็น่ารักดีเหมือนกันสเวตเตอร์ค่ะ มีของ คาซ่าไดคลีโนลี่นะคะ ตัวนี้เป็นแบบจ้ำที่เอวนะ ถ้าเกิดคนตัวสูงหน่อยก็ใส่แล้วอาจจะเป็นแบบเป็น feel แบบเสื้อ crop นะคะ แต่เราคือไซส์มินินิดนึงใส่แล้วเราก็พอดีเลยเท่ากับขอบกางเกงพอดีเลย <laughs> มันก็จะไม่ crop นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะ ไม่ใช่สเวตเตอร์แต่ไม่รู้แบบเรียกว่าอะไรก็คือจะเป็นผ้าไหมพรมนะคะ อันนี้ก็จะมีความอุ่นหน่อยจำร้านไม่ได้แล้วอะอันนี้นานมากแต่ว่าก็น่ารักดีนะคะ เกาหลีก็คือไม่หนาวมากแล้ว เราก็จะนุ่งสั้นนิดนึงนะคะ นุ่งสั้นนั่งมอเตอร์ไซค์
เรื่องของฉันนั้นไม่ใช่เรื่องของใคร
อย่าร้องเลยเพลงอะเอาจริงเดี๋ยวคนฟังร้องไห้ กางเกงตัวนี้น่ารักมาก สีน่ารักมาก ไม่รู้ว่าแบบในกล้องจะสีเพี้ยนหรือเปล่านะคะ ตัวนี้ของ Keep นะคะ Keep แบรนด์ไออินสตาแกรมนะคะ คืออยากจะบอกว่านอกจากกางเกงตัวนี้นะ ก็จะมีเสื้อกล้ามของ Keep ที่เจอแบบชอบมาก แล้วก็มีกี่สีก็คือเอาทุกสีเลยคือชอบมากใส่สวยมากจริงนะคะ แต่เรามาที่กางเกงก่อนก็จะมีขาสั้นตัวนี้นุ่งสั้นนิดนึง แล้วก็กางเกงขาสั้นมีตัวเดียวที่เหลือก็เป็นขายาวนะคะ ก็เป็นยีนค่ะ ต่อไปเป็นของไอลาดาไว้นะคะ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นทรงแบบมีความเป็น
ขากระบอกก็ไม่ใช่เพราะว่าปลายมันแอบแบบกว้างนิดนึงนะคะแต่ก็ไม่ใช่ขาม้า
ซึ่งเตยรู้สึกว่ามันก็ใส่ง่ายๆดีนะ เพราะว่าอากาศตอนนี้มันไม่ได้หนาวมาก ไม่จำเป็นต้องใส่แบบพวก Heattech หรือว่ามันไม่จำเป็นเลย อุ๊ย
คุณตำรวจมีคนทำลายข้าวของค่ะคุณตำรวจ
ต่อไปนะคะ เป็นกางเกงยีนเหมือนกันอีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นขาแบบมีความเป็นเหมือนแบบตัวขาใหญ่ๆ คือก็เรียกทรงไม่ถูกเหมือนกันนะ แต่ข้างล่างเขาก็จะเป็นแบบรีบๆแบบนี้นะคะ แต่ก็ไม่ใช่ skinny อะทุกคน แล้วก็กางเกงขายาวอีกหนึ่งตัวค่ะ 6 วันเอากางเกงมาทำไมตั้ง
1 2 3 4 4ตัวงงของ
เดส ดีเดซี่ เดสเดส อันนี้ออกขอโทษ แบรนด์นี้
ซึ่งอันเนี้ยน่าจะเป็นของเกาหลีนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะเพราะว่าตอนนั้นก็คือสั่งเห็นดาราเกาหลีใส่แล้วก็คือสั่งไปเลย
น่ารักมาก เป็นกางเกงลูกฟูกน่ารักมาก แต่ยังไม่เคยใส่เลยสักครั้งเดียวนะคะ เพราะหาโอกาสไม่ได้ อันนี้คือขาม้าของจริงดู ปลายขาก็คือ
กระดิ่งเวอร์ขากระดิ่งสิไม่ใช่ขาม้ากระดิ่งเวอร์อะแสดงว่ายีนตัวเมื่อกี้ขาม้าถูกปะ
ใช่ปะ ใช่ แล้วก็ต่อไปก็เป็นเสื้อยืดกันบ้างนะคะทริปนี้เอาเสื้อยืดมาค่อนข้างเยอะเพราะว่าอากาศที่นี่มันไม่ได้หนาวมาก ก็จะมีของ Super Very Snapshot นะคะ เป็นเสื้อแบบใส่สบายๆ ยังไม่ได้รีดเลย คือซักเสร็จแล้วก็คว้ามาเลยแล้วค่อยมารีดที่นี่นะคะ นี่ของพี่นนท์เสื้อยืดเหมือนกัน แต่ตัวนี้คือผ้ามันจะมีความแบบนิ่มๆนะคะ ก็เป็นเสื้อยืดสีขาวนะ ต่อไปก็เป็นเสื้อยืดเหมือนเดิมของ Casa Dry Clean Only นะคะ อันนี้ก็น่ารัก แต่ว่ามันเป็นเสื้อวินเทจที่เขาเอามาสกรีนเพิ่ม ข้างหลังก็แบบมีโลโก้ น่ารักดี เอากางเกงยังไม่หมด อ่ะ เรามากลับมาที่กางเกงแป๊บหนึ่งกางเกงผ้านะคะ ตัวนี้น่ารักมาก เป็นกางเกงมือสองทุกคน ซึ่งได้มาจากไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้ว แต่คือด้วยสีเนื้อผ้ามันแบบมันใส่สบายมากๆนะคะ มีคนเคยถามด้วยมาเม้นถามใต้รูปว่าแบบกางเกงของอะไร ก็คือมือสองไปเลย แล้วก็ที่ไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะ ต่อด้วยกางเกงอีกตัวหนึ่งเฮ้ยเธอฉันเอากางเกงมาเยอะมากเลยอะ
กางเกงอีกตัวนึง
ก็คือฉันทำอะไรเสร็จแล้วเธอยัง unpack ไม่เสร็จอะ
เออฉันงงมากเอาไปของคนเดียวอย่างนี้วะงงอ่ะ
เยอะจริง
ของอิเซมิยาเกะมีนะคะ ตัวนี้ก็เป็นแบบเกงยืดๆ อันนี้คือเอามาเผื่อเพราะว่าเราอะนอกจากอยู่ที่นี่แล้วเราต้องกลับไปกักตัวที่ประเทศไทยอีก1วัน ก็เลยเผื่อเสื้อผ้ามาเอามาปะเนี่ย ซื้อใหม่ละกันเพื่อน
ซึ่งวันนี้แหละเราจะไปซื้อเสื้อผ้ากันแต่ก็เดี๋ยวดูสภาพอากาศก่อนเพราะเรามาถึงแล้วก็คือมืดฟ้ามัวดินขมุกขมัว
จริงเมื่อก่อนเรามาคือแดดออกทุกวัน
เออปังปะ
เรามาปุ๊บฝนตก
ใช่ เออเดี๋ยวต้องมีคลิปเมาส์มอยกันแล้ว เพราะว่าเราไปเที่ยวด้วยกันแบบต่างประเทศคือหลายที่กันมาก ต่อไปนะคะ เรามาที่เสื้อกล้าม เมื่อกี้เต้พูดถึงกางเกงของคีปไปแล้วนะ มาถึงเสื้อกล้ามบ้างที่เต้บอกว่าเตยชอบมากของร้านนี้นะ แล้วเตยก็แบบมีทุกสีเลย เสื้อกล้ามเขาใส่ดีมาก ใส่สบายมากนะคะ ผ้าก็จะเป็นแบบยืดๆ นิ่มๆ แบบนี้นะ ไมสันคีปนะคะ เอามา2สีเทากับขาวเอาไว้ใส่ข้างใน เสื้อเชิ้ตกันบ้างดีกว่าค่ะ ทุกคนแต่เริ่ม unpack แล้วก็รู้สึกว่ามันเยอะมากไปเรื่อยๆ เสื้อเชิ้ตนะคะ มี2ตัว เป็นของกอมเหมือนกัน นี่อีกตัวหนึ่งของมาการิน อันนี้แบรนด์ใน Instagram นะคะ มาการิน ตัวนี้ก็น่ารัก เสื้อยืดมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ของไมสันคิซึเนะ นี่น่ารัก ก็อันนี้ก็กะมาใส่ตอนกักตัวแหละ แล้วก็มีสเวตเตอร์อีกหนึ่งตัว ยังไม่หมด ของซาร่า <laughs> ฉันเอามาเยอะจริงอะ
ฉันเอา
ไม่อยากซื้อแล้วใช่ไหม
มึงกะจะไม่ซื้อแล้วไง
เดรส อันนี้จะเป็นของ Beams นะคะ ก็จะใส่เหมือนเป็นแบบเอาไว้ข้างนอกอะใส่ชั้นนอกสุดอะไรอย่างงี้ ถือว่าเลิก unpack เลยได้ไหม ไปดูเลยดีกว่าว่าเตยจะ match เสื้อผ้าที่เตยเอามาแบบไหน แล้วเป็นยังไง total look ของแต่ละวันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดู total look กันเลยดีกว่าค่ะทุกคน เย้
파란 하늘에 핑크빛 구름 내 손엔 너의 계절 초콜릿 I'm feeling so good. 눈에 보이는 모든 게 예뻐.
You already made my day. 다가와서
และในทริปเกาหลีนี้นะคะ เตยไปช่วงสปริงนะ เสื้อผ้าเตยก็จะค่อนข้างบาง แต่เน้นมีแจ็คเก็ตใส่นะคะ แล้วก็ถึงจะเอาไปเยอะอะแต่พูดจริงว่าใส่ก็ใส่ซ้ำไปซ้ำมานะคะ เน้นดูที่สภาพอากาศว่าวันนั้นลมแรงหรือเปล่า หรือว่าอากาศร้อนแค่ไหน หรือว่าเราต้องอยู่ outdoor นานแค่ไหนนะคะ ซึ่งสำหรับเตยเตยมองว่าการที่ match เสื้อผ้าก่อนที่เราจะไปเที่ยว โดยที่เรารู้นะว่าเราจะไปสถานที่ไหนบ้างเนี่ย มันจะทำให้การท่องเที่ยวของเราสนุกมากขึ้น แล้วก็มันทำให้เราแบบเติมเต็มจินตนาการของเราได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ZuvapitSnap ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อันยอง